เธอเตรียมตัวนะเธอ
โว้ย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 
นี่แบบดี
มึงก็เปิดมา
คุณพี่ด้านคุม
เฮ้ยโทษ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 
หลุดแล้วหลุดแล้ว เล่นก่อนเล่นก่อนการเขาไว้การเขาไว้แต่เขาอุ้ม เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
โอเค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 
เข้าวงมาคือเตรียมสู้ตลอดเลยนะครับเขาตีได้เลย คอนเทนเนอร์เขียวก่อนครับ
เสื้อดำเสื้อดำเอาหายหายตัวหายตัว
วางหัวฟาดนะคะ
พี่แลน
ไหนกล่องอยู่ไหนครับอ๋ออยู่นี่
นี่ไงจุ่มเลยก็ได้มั้ง
เอาเลยจุ่มเลยก็ได้ครับ
จุ่มเลยไปจุ่มเลย
เมื่อกี้ก็เต็มเขายังเหงาเหงากับแบงค์พันในเตรียมเหงาหลังเขาเหมือนที่แกนกัน ขอเชิญในดวะ
พี่แลน
ขอเชิญ
พี่แลนได้ยินเลยอาปะ
คำหล
อีกองค์ไปไหนอ๋ออีกองค์อยู่นู่น
พี่รู้แล้วว่าพี่ตั้งใจจะเล่นอะไรอาวุธเดี๋ยวพี่รอ
ไม่ใช่เขาโผล่มาปรัง
มาแล้วมาแล้ว
ปืน
ระวังเลยนะรอรับดี
ำจ่าอยากเล่นเลย
เฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวจัด
ช่วยเพื่อนไหมช่วยเพื่อนไหม
ช่วยเพื่อนพี่
ไปก่อนครับ
เอาถอยถอยก็ได้
รอดูคนเขาก่อน
ครับครับเธอนะพี่เธอครับครับเธอ
เฮ้ยลูกเสือรวมหน่อยลูกเสือรวมหน่อยลูกเสือ
เนี่ยมากันเลย
ลูกเสือรวมหน่อยลูกเสือ
เอาเลยเอาเลย
ลูกเสือแตกแถวลูกเสือแตกแถว
เออแตกแถวอ่ะเลยดิ
มองฝากควบคุมคนที่แบบถ้าเกิดเห็นเขาชุบอ่ะฝากคอตามไปนะ
โอเค
เย้ มันก็คนทำไมจะชนกันไม่ได้มา
ทีละคนนะ ดีอาร์ฝากด้วยสลีฝากด้วยนะ
ดูเวลาดูเวลา ดูเวลาก่อน
ลามลามลามไม่เอา เพื่อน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 
ตีตีตีลุง
เฮ้ยหมาหยอก
เอาแล้วโยนไปทำไม
เอาพี่ยา
เชื่อใจมาแก๊ง
โอเคโอเค
พี่ยืนบนกล่อง
โดนหมาหยอกไก่พี่โดนหมาหยอกไก่
เสียไม่ได้เสียไม่ได้
เธอเตรียมตัวนะเธอ
โว้ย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 
นี่แบบดี
มึงก็เปิดมา
คุณพี่ด้านคุม
เฮ้ยโทษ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 
โทษโทษ
หลุดแล้วหลุดแล้ว เล่นก่อนเล่นก่อนการเขาไว้การเขาไว้แต่เขาอุ้ม เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
โอเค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 
จุ่มคนนึงจุ่มคนนึง
ไปไปไปช่วยจีเน่ก่อน
เธอเลย
เอาเพื่อนเรามาไว้เอาเพื่อนเรามาไว้ใกล้ๆก่อนเผื่อไว้เผื่อมีแก๊งอื่นมา
เล่นฉันตายดิเล่น ฉันตายอยู่ตรงนี้
ชุบหน่อยชุบหน่อยพี่ชุบหน่อยครับแจ้งชุบหน่อย โอ้ยเชี่ยกล้องพอดีสัตว์เอ้ย
แบบพี่นัดไปเลย
เหนือเล่นไป
ไม่ต้องชุบก็ได้มีแก๊งมาปะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่แน่นอนเลยอ่ะ
ข่าวมาชุบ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 
ชุบก่อนก็ได้ โดยเคก็เสียท้องลามจัดไม่อยากจะเป็นอย่างอินอัศวินดำดาร์กได้กูมากับแก๊งอะ จังหวะบูทลมพอดีเมื่อกี้เฮีย หัวแตกเลยเมื่อกี้ มาละมาละ
ไปเนี่ยไปเนี่ยไปช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อนเร็ว เนี่ยเล่นเลยพี่ปล่อยเลย ทำไมหลับขาแข็งวะ เฮ้ยเห็นหลับอยู่นิ่งๆ
โอ้ยโทษโทษเดี๋ยว
คนเข้าทีละคนเชื่อใจเพื่อนหน่อย เข้าทีละคนเชื่อใจเพื่อน
ปล่อยเลย
เหนือหัวแตกไอ้สัตว์ เหนือไปไปไป
นี่ปล่อย
เอา
แค่หมัดก็ได้
โอเค
ทุกคนครับแล้วของที่ให้ไปอ่ะเก็บไว้เลยนะเก็บไว้เล่นรอบต่อไปเลยนะครับ
โอเค
กูเกลียดทรงผมมึงว่ะ
มีกี่คนอ่ะ
ทรงผมใครพี่
ปึ้งไง
ทำไมพี่ เท่จะตาย
12
ไม่เท่เลยทั้งนี้ ทรงแย่
ตรงแย่ตรงแย่
อย่าเดินชนนะอย่าเดินชนนะ
ชนอะไรอ่ะ
ชนหนูเนี่ยแต่พี่
อ๋อโอเค
ตาร์พี่ตาร์ พี่เรามาวิเคราะห์ทรงผมไอ้หลัง
โทษพี่โทษโทษ
เฮ้ยเฮ้ย
โทษพี่กดผิด
คืออุ้ย หลุดเหรอ
เรียบร้อยพี่เนี่ย
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรพี่อีก10 นาที10 นาทีเหลือเหลือเหลือ
พี่เดี๋ยวมันโดนกันระวัง
อุ้ยแย่ดอ
หลบ
สุบะสุบะเยสุบะ ฮัดแด ฮัดแด เดี๋ยว
เอาจริงป่ะลีอาโดนเพื่อนฟาดจนจะตายแล้วเนี่ยแต่ก็เลือดแบบเต็มอ่ะ
ไม่ได้หัวแต่ว่าก็ได้ตีหลายทีนะ
บริจาค
คือบูทเข้าไปตีตัดเลือด
กิจกรรมวิ่งมาส่ง
ดีป่ะพี่ดีป่ะสมทุตภูมิทุเล่นใหม่
กิจกรรมอะไรอ่ะ
เอาไงเราช่วยป่ะพี่ช่วยเขาป่ะ
เรื่องอะไรอ่ะช่วยเรื่องอะไร
กิจกรรมวิ่ง
ใครเป็นคนขอ
วิ่ง
เอด้าครับวันนี้ทำอะไร
ล
ครับพี่ตั๊ด
ไม่
ลำ
กูไม่ได้อะไรจากเขากูไม่ให้เขาเลย
อยู่ที่ไหน
อยู่บางนาพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่แบบอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่โอซีครับ
เออ
อยู่ขอนแก่นครับพี่
แจ๊ดเฮ้ยปีใหม่เราว่าจะหาที่ไปว่ะ
อย่า
หรือไปขอนแก่นดีวะ
ตัวนะพี่ก็แตก <laughs> ไม่มีพี่ไม่มี
ไปเกาะแล้วแตกหลายคนเลยนะเกาะแล้วก็แตกเกาะแล้วก็แตก
วันนี้พี่เกียร์หัวโอซีเหรอครับหัวโล่งเลยดิพี่
ลองเมื่อวานกูจะไปต่ายกำแพงด้วยนะ
ใช่เหรอพี่ปีนกำแพงเหรอ
เมื่อวานทุกอย่างเลยเมื่อวานมีตีภูอะไรด้วยนี่ถามที่แรกนี่
ปวดไหมกูซ้อมบุญลง
หัวไม่พู
โอ้โหใช่บุญลงจ้า
บุญลง
ต้องไปเห็น
เมาแล้วหลัวพี่
ถามที่แรกเลยขนมปัง
ขนมปังลำไม้พูอ่ะ
ลำตลอด
ลำไม้พูอ่ะ
ล
ำ
ลำไม้พูอ่ะ
เนี่ยขนมปังตีไม้ภูมาเมื่อวาน
เติมเปล่าเติมเปล่าถามเติมเปล่า
อ๋อแตกว่ะพี่
หมดแล้ว
เติมเปล่าถามไปเติมเปล่า
อย่างเงี้ย
หมดแล้วอ่ะ
เติม
ทุกคนคะ
ไม่ได้ยินเลย
ครับ
ปัง
หลังจากที่
ฝั่งเขาได้ไหม
เฮ้ยเราช่วยอุ้มเขาหน่อยนะ
ไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตกปลากันนะคะ ตอนนี้เขาย้ายจุดตกปลาใหม่อยู่กลางทะเล
ที่คิดเฮ้ยโหเรือเพิ่งไอ้นี่เมื่อกี้เองอะ
เดี๋ยวไปพา
เรือเพิ่งปล่อยพังไปอะ
ตรงนี้ก็ได้พี่
ไม่เป็นไร
โอ้ขออยู่ตรงนั้น
อ๋อเขามีสองฝั่งแล้วเอาตรงนี้
มีสามฝั่งแล้วตอนนี้ล่าสุด
ไปเราไปโรงพยาบาลกัน
อะไรตะโกน
ใครตะโกน
ตัวเอง
ร่วง
ครับทุกคนเดี๋ยว reset กัน
เดี๋ยวทำข้าวเสร็จเดี๋ยวติดต่อ
ขออุ้มหน่อยนะครับคนเนี้ยขออนุญาตอุ้ม
เธอคนนั้นน่ะเราเห็นเขาหลายรอบแล้วเขาขี่แปลกมากเลยคนหัวโล้นส้มๆอ่ะ
เขาปั๊มยาพอดีเขาบูทลมพอดีหัวแตกเลย
ไม่แต่เราเห็นเขาชี้แบบเขาเรียกไงชี้แปลกอ่ะ
รูปนั้นไม่แน่ใจ
ชี้พิสดารอ่ะเธอ get feel ป่ะ
ในรูปอะนะไอในภาพอะนะ
เออคืออย่างของเราไม่รู้เป็นที่ภาพเราไม่ตรงเปล่าคือเราอ่ะกำลังวิ่งไปหาเขาใช่ป่ะแต่เขาอ่ะง้างไม้มาเราชี้เลยอ่ะแบบเหมือนยังไม่ถึงหัวเราอ่ะ
จ่างมานี่
ไม่รู้แล้วต่อไปเขาก็ชี้เธอเลยนี่ใช่ป่ะ
ใช่เขาบอกเขาปั๊มยาพอดีเป๊ะเลย
เออแล้วเราอ่ะโดนเขาแบบชี้งงๆอ่ะหลายรอบแล้วเว้ย
ที่บางนา
เขาก็โดนหลายรอบเหมือนกันแบบหนึ่งวิก็ตายอ่ะ
แบบเฉพาะคนเนี้ยเขาจะบ้านเราโดนแต่คนเนี้ยที่แปลกๆอ่ะคนอื่นอ่ะคือมันปกติอ่ะ